โอ้ลงมาได้ลงมาได้ ลงมาได้มีที่จอดรถอยู่ข้างล่างนี่ อือหือ แม่น้ำโขงนะคะ วัดติดกับแม่น้ำโขงเลยค่ะ ดูวิวดีมาก อืม ถ้าไม่ร้อนนี่ตรงนี้ใช่เลย โอ้ขายน้ำผึ้งสด ใช่วัดนี้หรือเปล่าที่ว่าเขาบอกว่าเขาจะพามา นู่นนู่นไปจอดตรงนู้นก็ได้นู่น อืมอืมจอดตรงไหนก็ได้ จอดตรงเออ จอดตรงไม่ร้อนดีกว่า ตรงไม่ร้อน อือหือ จอดตรงนี้แหละโอ้ดีมากเลยปีใหม่ไทยแล้วเนาะขอให้มีเรื่องดีๆเข้ามานะ เรื่องไหนที่ไม่ดีก็ให้ออกไป สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ออกไปเด้อ โอ้ เรามาจอดอยู่หน้าวัดพอดีเลย โอเค จอดพอพอพอแล้ว จอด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  เธอจะลงไปนู่นเหรอ เธอจะลงไปแม่น้ำโขงเหรอ?